สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับสำหรับบุคคลใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามนั่นเองครับ มื้อนี้ผมอยู่พี่ละครับพี่น้องครับอยู่อำเภอบ้านนานะครับ มากับพี่ปั่นหำตรง ใส่ด่างไว้มื้อนี้ก็สิไป ใส่เบ็ดกันครับน้ำคลองเล่นไปสำหรับพี่น้องครับ ได้เงียเขียดกับเงียขี้ไก่เดียน ลองเบิ่งฟ้าไม่ฝนไม่นะครับ ปลาสิกินเบ็ดบ่ ลองเบิ่งครับปีละครั้งละรอบครับ
ให้มันม่น
สวัสดีครับพี่ปั้นหำตรง
สวัสดีครับผมมาเพลงเงี้ยเบิ่งขี่ไก่เดียน
ขี้ไก่เดียนก็ซื้ออยู่ร้านนั่น ตกปลาไหมพี่น้องบ่ได้ไปขุดเอาคืออยู่บ้านเฮาเด้
ขี้ไก่เดียนน้อยด้วยนี่
ฮะ
เดียนน้อย
โอ้นี่ละถุงหนึ่ง20 บาท ได้จักตัว
นับโตได้
เอาละครับแดดแดดนะครับหมายแรกครับ คลองหลังบ้าน แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย4 โมงกว่าแล้ว
ปลาสลิด
ฮะ ใช่ปลาสลิดบ่ปลากระเดือด
ปลาสลิดบอล
<laughs> ปลาสลิดกินเบ็ดอยู่บ่
<laughs>
เอาจริงๆมันกินเบ็ดบ่
คักเด้
อันนี้ยังสงสัยอยู่ครับพี่น้องคันตัวใหญ่อีหลีอาจจะกินแม่นบ่ หรือจังไดแต่ว่าปลาตองกินเบ็ดได้ปลาตองเนาะ เคยใส่อยู่ไหม
เบ็ดใหญ่ เบ็ดใหญ่โพดบ่
เบ็ดก็ใหญ่เติบ
เบ็ดใหญ่บ่
มันมีแต่ปลาน้อยว่าอยู่นี่
คอใหญ่อย่างนี้
คอไปเบิดแล้วเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวตอนยามสิมาถ่ายให้พี่น้องนะครับ ตอนนี้เอาคร่าวๆไปก่อน เอาบรรยากาศเบื้องต้น นะครับกำลังที่5นะครับคลองลำบานไม่ได้ใส่นานเท่าไหร่นะพี่ปัน ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพอ่ะ
20 กว่าปีเอง
โอ้20 กว่าปีที่ไม่ได้ใส่อย่างนี้นะ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะครับอยู่บ้านทุกวันก็เมื่อย
เบ็ดเมื่อกี้ดึงลุก
โบราณมันว่าใส่เบ็ดบ่ให้เลี้ยวหลังดิ ติดกับบ่ให้เอาเด้
คือนั่นเด้ เอา
บ่หมันพะนะ ไปถอยเฮาไปใช้ทางพุ่นปัดนี้
ไปห้ามมาเหมือนเดิมก็ไปไกล
น้องนี่ทำเลดีครับ ลองเงียเขียดไว้
นี่
น้ำเลิกๆบ่แน่เด้นี่เนาะ
ลองเงียเขียด
ลองนี่น้ำบก โอ้แดดฮ้อนคัก นี่แดดแต่สั่งเห็น ตายตายตาย แม่นครับ
เขียดยังบ่เอามัน
ใหญ่แล้วก็เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิท้ายตอนกู้นะครับตอนมายาม คร่าวๆกับประมาณนี้แหละครับ
เบ็ดใหญ่โพดเลย
ทำเด้เฮาสีใส่นะครับ เบ็ดใหญ่เนาะ
เบ็ด ต้องเบ็ดขอ
นี่แหละครับใส่น้ำคล้องเองสิแหละครับ ฝ่าไม่ฝนไม่ หามันได้ เอา
สุดแล้วบ่ได้เด็ดกะแกงลุงนิ่งลุงนิ่งแล้วคันบ่เด็ด้นี่แล้ว
ใส่ โอ ย ตัวนะใส่เตี้ย อันละโตไปเลยไป
เงียนบ่เงียนบ่หลาย
ให้ยังไง
ยัง
ท่อโอ้ขอบท่อไว้ พี่น้องครับหลังจากเขาใส่เบ็ดไว้ตั้งแต่เว้นนะครับประมาณ2 ชั่วโมงได้อยู่ดอกเนาะแล้วก็มายามครับ ไป
แม่นติ
ฮะ
แม่นติเห็นนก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 อยู่ท่านเบ็ดกองนิกนิกนกนกอยู่นี่
หลังแรกครับหลังแรกใส่
นี่ นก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 อยู่นี่
เดี๋ยวเบิ่งดู
ดึงเบ็ดนกนกอยู่นี่มาแม่นติ
ใส่ ดู
โอ้ยปลาเจ๋ง
ใส่ โอ้ยรถกล้องโอ้
มันเบ็ดใหญ่
ใส่ได้อยู่นี่ปลาเข็งอ่ะ
เสียไปก่อนไม่ได้เอาเนี้ยมาใส่
ไปเลยครับหลังแรกครับปลาเข็งครับ
บ่หลุดดอก
สวยไหม
บ่หลุดดอก
รุดบ่ได้
บ่
นะครับใส่งามอยู่ครับผมใส่กำลังปนนี่แหละครับ ไปอันสองครับ เงียบ มันร้อนเหรอ
เบ็ดใหญ่เนี่ย
เบ็ดใหญ่เนาะ
เนี่ยพ่อปลาน้อยนะเบ็ดนี่ก็ใส่ปลาใหญ่นะ
ได้ไหม
นั่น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 เบื้องหลังนั่น
ฮะ โอ้ลังนั่นบอกเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันดึงนกๆเบิ่ง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งมันดึงเบิ่งมันดึง มันดึง
ไป
เบิ่งมันดึงซ้ำนี่ก่อนละเดี๋ยวเบิ่งมันดึงก่อน ยังเนาะบ้านนี้เนาะ
เนาะ
พี่ปันดึงอยู่ดิดึงอยู่ดิ ก็ได้มึงก็ได้ ยกซ่าๆอย่างนี้ ตัว
จอย่อย
อีโอ้ยลายตา
จอย่อย
โอ้พ่อปนผุนเด้อ
โอ้ยบ่ได้ บ่หลุดดอก
หลุดบ่
บ่ มันทอดเบ็ด
ปคอครับ
ปลาทอดเบ็ด
มันต้องใช้ยามมื้อคืนเหมือนเหรอ คอซ้ำคอพ่อปนนี่แหละครับ ติดไหม ปึ๊บโอ้ย ได้สองหลังแล้วครับ ยังไงยัง เดี๋ยว โอ้ นี่บ่
อันนี้ก็ได้การนะ
ใส่ ไม่
นั่น
เข็งน้อยอ่ะ
เข็ง บ่น้อยแล้ว
โอ้บ่น้อยเด้อนี่
ไงอยู่
บ่น้อยเด้อ ตามเขาขายตลาดน่ะเนาะ
บ่ลดดอก
บ่น้อยบ่น้อยครับอ้าว เฮ็ดเล่นๆสิได้ป่นน้อยตัวนี้
บ่ได้เอา
โอ้
บ่ได้เอาเนี้ยมาใส่
สิได้ป่นละหนึ่งพุ่นน่ะหอยตรงต้นพุ่นน่ะ <laughs> ไป ลุย ไปปั่นหำตรง ถ้าน้องหากิน ยุคโควิดต้องประหยัด <laughs> ได้ค่าแก๊สพวกมือนี่ <laughs> เมียวางได้เกาะ ถ้าว่าได้ไปจะกลับมาเด้อตี
ไม่เข้าบ้าน
ไม่เข้าบ้าน ตาย
คือบอ
โอ้ฮะ
สงคือได้นี่เพราะ
เฮ้ยคือจังได้เฮ็ดซื่อๆอยู่
มองมันให้
ใส่
มุมมันให้
ใส่ เอ๊ะเอา ดึงอยู่ตัวล่ะ
มุมมันได้
เฮ้ยเข็ง โอ้น้องมาเข็ง
นาง
โอ้
คือหมานปะ
โทษพี่น้องมุมกล้อง
คือหมานปลาเข็งเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวปลาข้อใหญ่นี่ได้บ่เนาะ
เข็งไปเข็ง
รถบ่ โอ้ใกล้สิรถละ
ตี ตัวใส่กำลังงามนี่เนาะ โอ้ปลาเข็ง
เกือบรถ
โอ้ย
อีกน้อยเดียวนึงเดี๋ยวก่อไหม
บรรยากาศพี่น้องเลย
นั่น
ท้องฟ้าไหมงามเถอะ ปวดอ่ะ
ไม่นี่ละกันอยู่ทั้งโคกแล้ว
ไหน ถึงโคกแล้วใช่ไหม
อีกน้อยเดียวนึงก็รถละ
ไปพี่น้อง ลุ่นต่อครับ โอ้ย ฝาว หอดใส่
คุณ
ห้วยไม่ยังนั่นน่ะปลาบ่น่ะเขียด
ไป
เขียดเหือปลา
ปลาแล้วนั่น
ปลาติดเบ็ดบ่
เออ
<laughs> เอาแล้วครับมีช็อตเด็ดอีกแล้วครับ เอามันคือสูง ปลาเค็งบ่น่ะ
เงียร้อยเงียร้อยงูบ่
เฮ้ย
ปลา
ปลางู
ครับ งูกินเขียดบ่ งูกินเขียดตัวไฟตัวมัน
พี่น้องครับนะ
<laughs> อยู่ไก่แม่น
ฮะ เอาละครับ
หลุดไฟกัน
รุ่นซอยกัน
ไก่
รุ่นซอยกันครับ
ปลาคืองู
มันงูบ่เนาะ
งูกินเขียดบ่
โอ้ อันนี้มันขึ้นสิได้ คันให้ฝนเร่งๆมองนี้ได้อยู่ได้เพียบ่
อืม
ให้น้ำไหลกว่านี้นะ เนี่ย มาใส่เลยเนี่ย
หลังฝุ่นบอกว่า
โดดกังจังกังจังอยู่ไหม รุนเหมือนกันครับพี่น้องเป็นหยัง
โอ้พี่
ฮะ เห็นดู โอ้นี่หลังหนึ่ง
เออ
เอาเบื้องหลังนี่ก่อนงูคือปลา รุ่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบื้องมันดึงก่อน ฮะ ปลางู
จังวะ
ฮะ
งูแล้ว
งูบ่
งูกินเขียด
งูกินเขียดติดเบ็ดบ่บัดนี้ มันขึ้นเด้อ เอาแล้วเดี๋ยวซ่าซ่าซ่า อย่างง้อวะพี่น้องเอ้ย งูวะอย่างนี้
งูป่า
งูป่าโอ้ย ไหนดู
งูหนึ่งแห
งูหนังแหบ่
งูอย่างนี้งูสิงบ่
หนังแหน่ะ
ต้มบ่
โอ้ยบ่แล้วเนาะ โอ้ย ของดีแล้วมัน
เจอของดีแล้ว
เจอของดีแล้วพี่น้องเอ้ย
งูกินเขียด
โซ่หน้ากล้องดู เดี๋ยว โอ้แม่เจ้า
งูยังนี่โอ้ my god คอแดงๆมันงูยังบ่
อุ้ย จับ
เจอของดีแล้วประเทศนี้เชียงไหนประเทศนี้ ปล่อยไหนประเทศนี้
เป็นไงครับ
รุดแล้ว
เงียบโอ้ คำมาเริ่มฟ้าวแล้วพี่น้องเลยเหมาะเด้พี่น้องทำเล่บางนี้ดีดี ข้องป่าเข็งป่าคออยู่ ให้มันช่วงเขาเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงกันยาพอดีแม่นไว้ เนาะ
อืม
ปลายสิงหาต้นกันยานี่มาอีกจากรอบ
โอ้
ฮะ ว่างนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นคลองดีเนาะ
อืม
คลองแบบ เบิดนี้แม่นบ่
สุดแล้ว
สุดแล้ว เอาละครับพี่น้องเลี้ยอยู่หลังบ้านพุ่นแล้วเที่ยนึงบัดนี้
ไม่มาสุดแล้ว
ย่างกับขึ้นบัดนี้เฮา ย่างไป เดี๋ยวนะ ติดอันสุดท้าย โอ้ย ใส่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อจิตลม
อ๋อ
เดี๋ยวรุ่น ใช่ป่ะ เฮ้ย
ดึงไปดึงมาปลาจอ
ฮะ
ปลาเจ๋งน้อยบ่
เจ๋งบ่
เจ๋งน้อยบ่
ดู พอน้อย
ปลาเจ๋งน้อย
เจ๋งน้อยพอน้อยเด้อเจ๋งอ่ะ
โอ้มันเกาะไว้จังซี่เงียงมัน
โอ้เบ็ดไงเนาะ
เบ็ดไงโพด
เออโอ้ล่ะ
ว่าเข้าปากมันก็ได้หลุด
พี่น้องได้ไปเค้งเพิ่มกันอยู่ ก็ได้มกหมอไป กลับบ้านเฮา
ต้มป่น ต้มป่นต้มป่น
จ้า ถ่ายบรรยากาศนี่มาเลี้ยงครับ
หอดงู